ทุกคนทำได้ แต่มันจะได้แบบนี้โค้ชก็เคยได้วันละเกือบสองหมื่นก็ทำได้แล้วนะคะ เดือนหลักแสนต่อเดือนเนี่ยมาทำได้ แต่ว่าทุกอย่างทุกสิ่งเราต้องเป็นเราต้องมีความรู้ ก็เปลี่ยนตัวเองจากผู้เสพเป็นผู้สร้างไง แล้วเวลาที่เราเป็นผู้สร้างเราไม่ได้แข่งขันกับใคร ไม่ต้องไปแข่งขันอะไรกับใครเลย เพราะเรารู้ว่าพลังอำนาจความยิ่งใหญ่มันอยู่ในตัวเราร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นผู้สร้างแต่ไม่ใช่ผู้แข่งขัน ในการทำธุรกิจของโค้ชเอโอวายทำธุรกิจออนไลน์ไม่เคยแข่งขันกับใครเลย เพราะเรารู้ว่ามันมั่งคั่งเหลือเฟือ เพราะเราเรียนเรื่องสัจธรรมมา ถ้ายิ่งเราไปแข่งขันกับคนอื่นนะคะ ตัวเรานี่แหละนะคะ เป็นทุกข์ก่อนเลย เราก็จะไปดูคนนู้นเขาทำยังไง คนนี้เขาทำยังไง ไม่สนใจคนอื่น ไม่สนใจชาวบ้าน สนใจแต่ตัวเราเอง สร้างอย่างเดียวแต่ไม่แข่งขันใคร ไม่แข่งขันใคร พอใจในจุดของเรา ชื่นชมยินดีขอบคุณ โอ้ยมันเยอะ บอกเลยถ้าเป็นสัจธรรมเนี่ยมันเยอะ ฉะนั้นเขาถึงมองว่าสัจธรรมสำคัญ เขาเลยเอามาสอนสำหรับคนที่เรียนธุรกิจ เพราะมันคือแก่น ถ้าพี่จะเลือกแค่ธุรกิจ พี่ก็แค่อยากจะได้เงิน พี่ก็เลือกแค่ด้านเดียว แต่พี่ไม่เลือกของสายสัมพันธ์ พี่ไม่เลือกของ ความสุข พี่ไม่เลือกของสุขภาพ พี่เลือกด้านเดียวไง แต่ถ้าวันนี้พี่เลือก เรียนสัจธรรมไปด้วย ที่โค้ชสอน นี่คือแก่น มันก็แก้ได้หมดทุกๆเรื่อง ถูกไหม พี่จะแก้แค่เรื่องธุรกิจเรื่องเดียวเหรอ พี่จะแก้แค่เรื่องเงินเรื่องเดียวเหรอ เอาจริงๆอะในชีวิตพี่อะ มันมีกี่ด้าน พี่จะแก้แค่เรื่องนี้เรื่องเดียวจริงๆหรือเปล่า แค่เงินเนี่ยนะ ถูกไหมคะ แต่ถ้าสมมติว่าพี่ได้รู้สัจธรรมด้วย พี่ก็มีที่เหมือนมันมีปัญญา มันก็แก้ได้หมดอะ ธุรกิจก็ได้ ความรักก็ได้ การเงินก็ได้ การงานก็ได้ สายสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ได้หมดอะ